โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็นเวลา 6 ทุ่มนะครับเสร็จๆก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะครับผมก็เป็นกิจกรรมตู้ EVO นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของชุดใหม่กันเลยฮะ นี่ฮะ ไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยว แบบโคตรเท่อะทุกคน เนี่ยนะนี่โอ้โหหลายสี เนี่ยมันคาถาแยกร่างของนารูโตะโอ้โห เสียงปืนอย่างสุด M4A1 นะครับผม โคตรเท่โคตรเฟี้ยว เนี่ยทุกคน ก็มันก็มีหลายสีนะครับ ส่วนนี้เป็นสีเขียวนะครับใช้ลูกแก้ว2ลูกนะครับแล้วก็บูปิน1ใบนั่นเองนะครับผมแล้วแต่ว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์นะทุกคนเนาะแต่ว่าเสื้อค่อนข้างที่จะสวยทุกตัวเลยนะครับนี่ก็เป็นสีน้ำเงินเนาะใช้ลูกแก้ว3ลูกนะครับพิมพ์เขียว1ใบ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ลูกแก้ว5ลูกนะครับแล้วก็พิมพ์เขียว3ใบนะฮะแล้วก็นี่เลยฮะ นี่เลยฮะตัวแพงสุดฮะไม่รู้ว่านี้เราจะได้หรือเปล่านะครับซึ่งพี่มีเพชรเพียงแค่ 3,929 เพชรนั่นเองนะครับคือพี่จะได้ชุดไหนพี่ไม่รู้นะวันนี้เพราะว่าพี่มีงบแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่มาสุ่มให้ทุกคนดูว่า มันจะเกลือหรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่มีอยู่แค่3ลูกแก้วนั่นเองนะครับพี่ต้องการ อีก4ลูกแก้วแล้วก็พิมพ์เขียวอีก3นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าสุ่มกันเลยนะฮะ นี่ก็อยู่ที่หน้าสุ่มแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับผมก็5ครั้งนะครับ270เพชรนะครับผมเดี๋ยวเริ่มเลยฮะ โอเคครับไปเลยฮะตอนแรกเดี๋ยวปล่อยให้มันไหลเองก่อนนะครับผม ผมไม่มีศูนย์นะลูกแก้ว1ลูกสวยพี่สวย เฮ้ยลูกแก้ว2ลูกอ่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้2ลูกเลยอ่ะคนดูดูดิ ขาดอีกแค่2ลูกแล้วก็พิมพ์เขียวอีก3นะครับผม พิมพ์เขียวน่าจะออกยากไหมอ่ะพี่ไม่รู้เหมือนกันนะ มา <coughs> โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 เห็นถึงความเกลือลอยมาละ เห็นถึงความเกลือลอยมาละ มา เออ เออ โอ้โหสักหน่อยเถอะจี จีโอ้โห เกลือเกิน มา ต่อครับต่อครับ โอ้ ได้ไหมเนี่ย โอ้โหเกิน พอเนี่ยจี มันต้องได้แล้วปะ โอ้โห เดี๋ยวนะ รีจอใหม่รีจอใหม่รีจอใหม่ รีจอใหม่ โอ้โห เฮ้ยเกินไป เฮ้ย เกินไปแล้วเกินไปแล้วไม่ได้เลยดูนะ โอ้โหลูกแก้ว ผมว่าไม่ได้พี่ว่าพี่ไม่ได้แน่เลยชุดอะ เฮ้ยครีมเขียว1อัน สวย โอ้ขาดอีกตั้ง2อันน่ะจะได้ไหมอะลูกแก้วก็ยังไม่ได้ไม่ครบเลยอะ โอ้โหลูกแก้วครบแล้วขาดครีมเขียวอีก2อัน เฮ้ยพี่ว่าไม่ได้แน่เลย โอ้โห ขอละขอละจีโอ้โห โอ้โหเกลือชิบหาย โอ้โห โอ้โหได้แต่ลูกแก้วโอ้เกินไปนะบางที่ โอ้โหไม่ได้อ่ะ ไม่ได้นะแบบนี้ หมดไปตั้ง 3,000-4,000 เพชรอะทุกคน ได้พิมพ์เขียวมาแค่ใบเดียว แลกกันได้แค่ใบเดียวได้แค่สีน้ำเงินอะดูทรงละ ได้สีแดงอะ สีน้ำเงินก็สวยนะแต่อยากได้สีแดงอะ แลกสีแดงมาก่อนแล้วเอ้ยแลกสีน้ำเงินมาก่อนแล้วกันเนาะ โอเคแลกสีน้ำเงินมาก่อนแล้วกันเนาะ นี่ฮะ โอเค มาเปิดกันเลยฮะ ว่าต้องขออภัยกันอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่ามันเกลือจริงๆอ่ะทุกคนคือพี่ไม่ได้เลยอ่ะ ดูสิโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ มาใส่ชุดกันให้ดูเลยฮะโอ้โหเรียกว่ามันก็เหมือนกันแหละทุกคนแต่ว่า พี่ได้สีน้ำเงินอ่ะเสียดายอ่ะ
I'm the leader of the pack. I'm the leader.
ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่มาลองใส่กับชุดอื่นให้ดูนะครับผม ดูนะมันจะแต่งเป็นแบบ ชุดไฮลงไฮไลท์อย่างนี้ได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ย นะ ไหน ใส่กางเกงปีกนกดิ มันได้หรือเปล่ามันจะสวยไหมอะคนดู มันได้ไหมอะ มันจะได้ไหมเนี่ย ได้ปะใส่ทรงผมนี้นะ นี่ไหม แต่สีฟ้า ก็สวยนะ สีฟ้าก็สวยอยู่นะทุกคน แต่พี่อยากได้สีแดงมากกว่า ไม่ไหวนะ
I'm the leader of the pack.
ชอบสีแดงมากกว่า เกลือจะจัดเลยเกลือจะจัดเลย เกินไปอ่ะทุกคนก็ คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับเพราะซึ่งพี่แบบ พี่ไม่ได้ทุกคนแบบได้แต่ลูกแก้วพิมพ์เขียวออกยากยากออกแค่ใบเดียวเอง อะโธ่ เดี๋ยวไว้พี่กลับมาสุ่มใหม่แล้วกันเพราะว่าพี่หมดงบแล้วนะครับแต่ว่าชุดสีแดงแบบเท่แล้วก็เฟี้ยวมากนะทุกคน เฟี้ยวจะจัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวพี่มาสุ่มใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปสุ่มหลังไมค์เนาะก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เรียกว่าเกลือมากๆเกลือถึงเกลือที่สุดเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมก็ วันนี้ก็เสียดายนะครับที่ไม่ได้มารีวิวชุดสีแดงให้ทุก
I'm the leader of the pack.
คนดูนะครับแต่ว่าพี่ก็ได้ชุดสีฟ้ามาก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับผม ก็ไงก็ ต้องจากลากันไปแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมบ๊ายบาย